ครับ เพื่อนเพื่อนสวัสดีครับ มายามเบ็ดเพียกอีกแล้วครับผม ครับหลังนั้นเทแล้วครับ ผมผมสัมผัสได้ครับ ถึงแล้วแต่ว่าใหญ่บ่ใหญ่บ่ฮู้แต่เบิ่งปุ๊บเอาเป็ดตัวไหนขึ้นแล้ว ดีเกาะ ครับดึงเชือกไปแล้ว มาครับผม ถึงแล้วหลังนี่ลองตรงเพื่อด้วย ดึงไป ไป ครับถึงแล้วหลังนี่ ครับ นี่ไงบ่
เล่าหา
อู้ พักกระทึก
นี่ก็ถือ
ขึ้นเลยเร็ว โอ้ครับครับครับอุ้
ยังไงเลย
ย สุดยอดเลยครับผม
อู้เลือดแตก
ผมมีรถปาก ผมมีรถปากครับ
เลือดแตก ลูกกระตาว่านี่
โอ้โห ปลามันคือไงแท้ครับผมโอ้โหครับผม ครับครับ
แล้วคุณก็ถือก็แม่นรุดปากอะบ่
เฮ้ย
น้อง
เฮ้ยจังไรสิเอาแค่แค่เชือกนี่บ่
แกเสือกเลย
ผมอู้ใหญ่ดีครับผม
หุ่นเลือดแตก
ระระวัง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 สะบัดถึก แต่
ลงพี่ดง
แจกช่างมัน โอ้โห ล้าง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 นั่นก็ถือ ครับล้างนั่นก็ถือครับผม โดดต่อหนาเลย แกเชือกแล้วปุ๊บ นี่นี่นี่มันนี่หัวมัน เอาสิรุดเราตัวเลย โอ้ครับผมใหญ่ดีครับผมเอาดึงเชือกไป ล้างนั่นก็ถือครับผม ไว้นั่นแหละ ปล่อยลงล่างบ่ ครับผม เบิ่ง
พวกว่าหาโลน
ระวังเบ็ดสะบัดถือมือ ครับ
ล้างคุณคุณ
ล้างนั่นก็ถือครับผม ถือติดกันเลยครับนี่
เอาไปล้างนี่ล้างคุณ
ดึงไปดึงไปลงเฝ้าลงเฝ้า ดึงไปครับนี่ครับสุดยอดครับ มากับร้านมานี่ หมานะครับผม ไปสองโต ทางนี้โดดโชว์แล้วนี่ดึงไปอย่าเฝ้ายกดึงไป ครับหลังนี้ก็ถือครับนี่ โดดโชว์แล้วหนึ่ง
อยู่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 
ไงครับนี่
ทำกัน
อู้
ทำกัน
สุดยอดสุดยอดสุดยอด ปั๊บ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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ได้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 อู้
อุ้ย
ใหญ่เลยครับ
ทำกันหมดเลยตัวนี้
อู้สำคัญหมดเลย อู้ อู้ย
เพื่อเล่นน้ำเลยบัดนี้
ปังดูสุดยอดเลยครับโอ้โหสำคัญเลย
ทำกันหมด
สุดยอดสุดยอดครับ
บ่ไม่รู้
มันมีรถปลาครับตัวนี้ครับ ครับกับนายพรานของเฮาครับผม
ถึงที่ด้านเลยตัวนี้
โอ้โหสุดยอดครับแม่น้ำมูลครับผม ครับ
แกะเสือก
มาอีกแล้วครับผมคร
แกะเสือกว่าพี่ดง
ับสำนีก่อนนะครับ